เราเพิ่งมีโอกาสไปแบ็คแพคที่ตอนเหนือของประเทศลาวกันมานะครับ เดินทางเองตั้งแต่กรุงเทพเนี่ย 6 วันเต็มๆ เชื่อไหมว่ามีเรื่องผิดแผนตั้งแต่ขาไปยันขากลับเลย เราก็เลยเก็บเรื่องที่ไปเจอมาที่มันไม่เหมือนที่คิดไว้ก่อนเราไปเนี่ย มาเล่าให้ฟังกัน ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังแพลนทริปสักทริปอยู่นะครับ แต่ขอบอกก่อนเลยนะว่าวิดีโอเนี่ยเป็นแค่การเล่าประสบการณ์ท่องเที่ยวของเราเท่านั้น ซึ่งช่วงที่ไปมาก็คือช่วงหน้าร้อน ซึ่งถือเป็น low season ของลาวเหนือเขานะ อีกทั้งหลายๆเรื่องที่เจอมาก็คือสุดจะไม่ปกติอ่ะ สุดจะโป๊ะเชะเหมือนช่วงดวงชงดวงเคลื่อนดาวพฤหัสย้ายอะไรอย่างนี้เลยนะ ขอย้ำเลยว่าไม่สามารถเอามาใช้ตัดสินใจว่าจะเที่ยวไม่เที่ยวได้นะจ๊ะ ก็มีทั้งหมด 5 เรื่อง ไปเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องแรก คิดว่าจะนั่งรถไฟนอนเนี่ยแอร์ฉ่ำๆหลับหนึ่งตื่นก็ถึงสถานีปลายทางแบบสบายๆอะไรอย่างนี้ แต่ดันชะล่าใจคิดว่าจองตั๋วล่วงหน้า 3 วันก็ยังทันไม่น่าเต็มมั้ง สรุปว่าเต็ม ต้องมานั่งรถไฟชั้น 3 เบียดเบียดปวดหลังปวดขาไปถึงหนองคายอ่ะ 12 ชั่วโมงเลยอ่ะ
12 ชั่วโมง ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง ตอนเนี้ย 8 โมงครึ่ง มี 4 อย่างในหัว ปวดขา หิวข้าว ง่วงนอน ร้อน หิวมาก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าคิดจะไปแน่ๆแล้วอ่ะจองล่วงหน้าไปเหอะอาทิตย์หนึ่งจะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วเหนื่อยตั้งแต่ขาไปแบบนี้นะ เรื่องที่ 2 ก็คือ เราไปเที่ยววังเวียงหน้าร้อนที่มีความเสี่ยงที่เขาจะเผาป่าทำไร่กันแบบควันคลุ้งอ่ะ ข้อมูลที่หามาก็คือ เขาจะเผากันช่วงพฤษภาคมนะก่อนเข้าหน้าฝน เราก็เลยรีบไปช่วงต้นเมษากะว่าร้อนหน่อยแต่รอดฝุ่น สรุปว่าไม่รอด เพราะว่าปีเนี่ยฝนมันแล้งผิดปกติมาก ฝนไม่ตกเลยอ่ะแบบ 3 เดือนก็ไม่ตก พอฝนไม่มีเขาก็เผาป่ากันแบบ Early Bird เลย ก็คือเผาเร็วขึ้นเดือนหนึ่งอ่ะ ฝุ่นก็เลยคลุ้งฟ้าขุ่นสุดปังไปเลยจ้า
ออกซิเจนแทบไม่มีเลย สูดเข้าไปแล้วแบบ มีแต่กลิ่นควัน
ซึ่งเราก็รู้ก่อนนะ แต่รู้หลังจากจองทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะ อีกวีคเดินทางก็คือไม่ทันละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะไปช่วงที่มันเสี่ยงหน่อยเนี่ย โทรหรืออีเมลถามสถานการณ์จากโรงแรมก่อนดีกว่าว่ามันควรไปไหม หรือถามคนพื้นที่จากกลุ่มท่องเที่ยวตาม Facebook ก็ได้อะแบบ safe safe ไปเลย เรื่องที่ 3 เราตั้งใจมาขึ้นรถไฟความเร็วสูงลาวจีน แล้วก็ตั้งใจจะซื้อเองผ่านแอปจองตั๋วของลาวด้วย จะได้ไม่โดนเอเจนซี่ฟันราคาแพงๆนะ สรุปมาถึงแอปเจ๊ง มันแบบ OTP ไม่เข้าอ่ะ ยืนยันการลงทะเบียนไม่ได้ ถามใครก็ไม่มีใครแก้ได้ด้วยนะ สุดท้ายก็ต้องไปซื้อกับเอเจนซี่อยู่ดี โดนชาร์จราคาไปเท่าตัวเลยแหละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าใครอยากมานั่งรถไฟแบบนี้แล้วแอปมันดันเจ๊งอีกเนี่ย ก็แนะนำให้เผื่อเวลามาซื้อเองที่สถานีนะ แบบไปซื้อตอนเช้าแล้วรอไปรอบเย็นเอา ก็จะได้ตั๋วราคาถูกๆไม่เกินงบเลย เรื่องที่ 4 ตั้งใจจะไปถ่ายรูปชิคๆที่สะพานส้มหน้าถ้ำจังเมืองวังเวียง ตอนเข้าไปหา ref ในแท็ก IG ก็ดูแปลกๆ ทำไมมันไม่ค่อยมีรูปเลยวะ สรุปไปถึง อ๋อ เพราะว่าสะพานมันพังไง แถมพังไป 3 ปีแล้วด้วย พังเพราะน้ำท่วม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเข้าไปดู ref แล้วมันแปลกๆ แบบรูปน้อยๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสสูงที่มันจะปิดหรือว่าซ่อมหรือก็อะไรสักอย่างนะ ทางที่ดี recheck กับทางโรงแรมเถอะว่ามันไปเที่ยวได้ไหมอะไรยังไง เรื่องที่ 5 ที่หลวงพระบางมีน้ำตกชื่อน้ำตกตาแซ่ที่ค่อนข้างอลังเลยอะน้ำเป็นสีฟ้า เราก็เลยขับมอเตอร์ไซค์จากตัวเมืองมา 20 กิโล แล้วก็ต่อด้วยนั่งเรือข้ามแม่น้ำมานะ
ทางลุยใช้ได้เลยนะ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบงือเงี้ย
อันนี้เซอร์ไพรส์สุดละ ข้อมูลก็คือปกติมันมีน้ำทั้งปี
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ไป
เทแดม แห้งสนิท ก็คือฝนมันไม่ตกมาแล้ว 3 เดือนอะซึ่งเป็นครั้งแรกของลาวในรอบ 10 ปีเลยนะ
แห้งแห้งแห้งแบบ แห้งมากอะแห้งอย่างกับอะไรดี คือเราถามคนขายตั๋วว่า ทำไมวันนี้คนน้อยจังครับ เขาบอกว่า อ๋อ เขามาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็บอก อ๋อสงสัยเขาคงมาเที่ยวกันแต่เช้ากลัวร้อนเลยมั้ง ไม่น่าใช่นะ ทำไมไม่บอก <laughs> ทำไมไม่บอกว่าไม่มีน้ำ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เข้ามา ตรงนี้คือแบบเงียบกริบไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีคนมา ไม่มีร้านขายของด้วย ไม่มีใครบอกเลย เป็นท้อ กลับบ้านนอน
อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นหน้าร้อนเลยมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้ว ให้โรงแรมโทรถามที่ทำการให้ดีกว่า แล้วก็ make sure ว่ามันไปเที่ยวได้จริงๆไหมทริปเราเนี่ยเรายังมีเรื่องเล่าสนุกๆ trick and tip ที่จะทำให้การท่องเที่ยวของคุณง่ายขึ้น แต่ขอยกไปคลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง GoGraph ด้วยนะ